วันนี้นะครับผมไปเจอ Secret มาใหม่นะครับผมความลับในเกมนี้นะ ความลับอันนี้เนี่ยมันคืออะไรนะ ไอ้ pumpkin ตัวนี้มันก็ยังมองหน้าเราทุกวัน say hi ให้เราทุกวันนะครับ ก็คือมันจะไม่ไปไหนเลยนะ ก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้นะครับผมที่คอมเมนต์เข้ามานะว่าอัปเดตนี้มันมีบอสเข้ามานะ map เป็นป่าช้าเปิดฝนแล้วก็เปลี่ยนเวลาในเกมเป็นเที่ยงคืน และบอสจะโผล่ออกมา โอเค ขอบใจมากน้อง โอเค ที่จริงแล้วนะครับ มันจะมีคำใบ้บอกอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า Dark Forest เมื่อกี้อ้าวหายไปแล้วจริง ๆแล้วนะครับ มันจะมีคำใบ้ขึ้นมาแถวๆนี้นะครับผม ตรงนี้เขียนว่า default กับตรงนี้เป็น Dark Forest นะครับ ที่ผมเห็นนะ ตอนนี้เข้าเกมมาเนี่ยแต่ว่านะ มันไม่ขึ้นมา นี่ไงขึ้นมาแล้ว โอเค นี่ครับ แล้วก็จะขึ้นมาอีกอันนึงเป็น midnight ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะขึ้นมาว่า rain อะไรสักอย่างตรงด้านขวาตรงนี้นะ ฝนนั่นน่ะ แต่ว่าผมขี้เกียจรอดูนะ ช่างแม่งนะ ในคอมเมนต์น้องคนนั้นบอกว่าให้เข้ามาที่ map default นะ ผมก็ทำตามน้องคนนี้นะ โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับผมเราคงต้องมาปรับธีมก่อนนะ ว่าแต่มันปรับธีมตรงไหนวะ <laughs> ชิบหายแล้วลืม นี่นะครับผมเจอแล้วนะ ปรับธีมตรงนี้นะ change theme ตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่นะ โอเค ให้เลือกเป็น dark forest นะครับผมป่าทึบนะ นี่ครับเจอแล้ว <gasps> ทำไมมันน่ากลัวจัง ฮัลโหล มันดูแล้วรู้สึกทำให้เศร้าได้เลยนะ โอเค ผมก็ได้เข้ามาในป่านี้เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ my น่ากลัวจัง ว้าว นี่ครับ มีพระจันทร์ด้วยนะ นี่ โอ้โห พระจันทร์นิ่งมากเลยนะ พี่ขออนุญาตดูป่าก่อนนะนี่ ผมซูมออกมาแล้ว map กว้างประมาณเท่านี้นะครับผม ผมจำได้นะว่าต้องปรับเวลาเป็นตอนเที่ยงคืนนะ นี่ โอเค ปรับเป็นเรียบร้อยแล้ว ตอนเที่ยงคืนแล้ว กด yes นะไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ผมลืมเอาฝนมาหรือเปล่าวะ ผมลืมเปิดฝนเนี่ยเรียบร้อยครับ โอ้ยโฆษณามา โอเคครับนี่ฮะบอสมาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่จังวะ ฮัลโหลสวัสดีพวก ตัวใหญ่จังดูหน้ามันดิ หน้ามันแบบอ๋อฟันเหยินด้วยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มี pumpkin ข้างล่างให้ด้วย โอเค มีปืนให้เราด้วย เฮ้ย ผมสามารถ อ๋อ เราต้องกำจัดบอส โอเค เรามากำจัดบอสกันดีกว่านะ ถ้าผมเอานิวเคลียร์มาลูกเดียวกำจัดบอสเนี่ยเป็นไงไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะสงสัยโกงเกิน ผมจะซูมเข้าไปบนหัวฟักทองแล้วนี่ ผมจะเสกโอ้ย เดี๋ยว นี่ครับได้แล้ว ถือได้แล้ว ยิง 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 โอเค เลือดไม่ลดเลย <laughs> เลือดไม่ลดเลย <laughs> โอ้ my god สงสัยเราคงต้องใช้ minigun นะครับนี่ อุ้ย ผมหยิบ minigun ขึ้นมาแล้ว ลองสาดเข้าไปดู อุ้ย โอ้ โคตรดีปืนนี้ โอ้โห เลือดลดไวมาก โอ้ย ระเบิดเลย เอาโฆษณาด้วย เฮ้ย โอ้ my god ตอนนี้บอสมันกลายเป็น pumpkin เหล็กไปแล้ว โอ้โห มันกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วนะ ตอนนี้มันกลายเป็นไซบอร์กไปแล้ว น่ากลัว โอเคครับ ผมเสก minigun มันอะโดนฟ้าผ่าหายไปเลย เสกข้างล่างก็ได้วะ อุ้ย โอ้โห มันไวมาก เอาใหม่ อุ้ย โอ้โห โอ้ นี่ผมสาดขึ้นไปข้างบนแล้ว เรียบร้อยโอ้เฮ้ยไม่เป็นไรเลยโอ้ตอนนี้คือเราไม่สามารถยิงมันเข้าได้แล้วนะครับผมมันกลายเป็นเหล็กไปแล้วนะมันไม่ใช่ pumpkin ธรรมดาแล้วนะ <laughs> มันกลายเป็น pumpkin cyborg ไปแล้วเนี่ย oh my god ผมลองเอาปืนเลเซอร์ดูนะ นี่ฉีดเข้าไป โอ้เลือดไม่ลดด้วยนี่คือผมพยายาม ฉีดเลเซอร์เข้าไปแรงๆแล้วก็ไม่เป็นไรเลยนะเฮ้ยมันต้องใช้อะไรกันแน่นะฮัลโหลลองใช้ blue sword ได้ไหมเนี่ยเอานี่ลองใช้ดาบดูได้ไหมโอ้โหไม่เป็นไรเลย มันต้องใช้อะไรวะโอเคผมรู้แล้วนะว่าต้องใช้อะไรนะผมไปอ่านมานะมันต้องใช้คาถามาตีนั่นเอง staff นี่ไง จัดไป อันไหนก็ได้ใช่ไหมเอาเสกคาถาขึ้นมาเรียบร้อยครับตีตีเอ้ยนี่ไงเข้าแล้วครับ เสกคาถาขึ้นมาเสกคาถาขึ้นมาอย่าเพิ่งโดนทำลายนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไม่ น่เราได้ของใหม่แล้วตอนนี้ทุบโอ้โห ยากมากนะครับ คือตอนนี้เราจะเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะเราต้องทำยังไงดีวะเนี่ยฟีดมันได้ไหมเนี่ย เอ้ยโกงแม่งเลยเนี่ยได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้โหเอาใหม่ โอ้โห มันออกหน้าจอผมไปแล้วเมื่อกี้โอเคคาถาของเราคาถาของเราคาถาไม่ทำไมคาถามันโล่งทุกครั้งเลยวะฮัลโหลโอเคเอาใหม่เอาใหม่ จะเป็นบ้าก็วันนี้แหละมาคาถา ทุบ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 เรียบร้อยครับได้แล้วถือคาถาไว้แล้วก็ทุบนี่เรียบร้อยครับทุบทุบทุบเลือดล้นรัวๆเลยตอนนี้ผมทุบรัวมากที่สุดที่ผมทำได้นะตอนนี้โอ้ยอะไรระเบิดวะเฮ้ยมันกลายเป็นเฮ้ย มันกลายเป็น pumpkin เดินได้ <laughs> มันกลายเป็นไอ้ pumpkin ตัวน้อยๆเดินได้อยู่ข้างล่างตรง map นะฮะเฮ้ยผมชอบ skin ว่ะแม่งสวยดีว่ะแม่งน่ารักดีอะดูดิน่ารักจังฮัลโหลทำอะไรพวกตอนนี้มันก็เดินยังกับไอเกม Pac-Man นะไอเกมแล้วนะ <laughs> เหมือนเดะเลยไม่ต่างอะไรกันเลยนะเกมเนี่ยไหนตัวนี้ลองเอาปืนธรรมดาไล่ยิงอยู่ได้ปะ โอ้ยโอ้โหไม่เข้าโอ้ปืนหายเลยต้องเอาคาถามาอีกรอบนึงเหรอ ไหนมานี่หน่อยโอ้ยโอ้โหหายเลยคาถาผมมีปืนอะไรที่มันยิงระยะไกลได้บ้างเนี่ย ผมจำได้ว่ามีเลเซอร์นะลองเลเซอร์ดูผมจำได้ว่ามันใช้ปืนเลเซอร์ได้นะ โอเคไหนลองปืนเลเซอร์ดูดิ ยิง เอา <laughs> what โฆษณาขึ้น เมื่อกี้ผมเสกมาปุ๊บแล้วแม่งยิงไปก็คือเรียบร้อยเลยนะไวมาก <laughs> ยิงไม่ทันอะไรเลยโหหายเลยเมื่อกี้บอสผมนะครับแล้วก็congratulations you defeat the pumpkin boss นะครับเราก็ได้ achievement unlock มาแล้วนะครับเราก็ได้ไอเทม unlock มาใหม่นะครับผมมันก็คือ pumpkin launcher นั่นเองนะครับผมโอเค wishing you a happy Halloween นะขอบคุณครับ Melon Playground ผมได้ปืนลับมาแล้วนะตอนนี้อาวุธลับเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าอาวุธนี้มันจะดีแค่ไหนนะ Pumpkin Slayer นี่ <laughs> Achievement Unlock ด้วยตอนนี้นะครับบอสเราก็ได้เดี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้กลายเป็นเศษซาก pumpkin ที่อยู่กลาง map แล้วนะตอนนี้ easy ถามว่ามัน easy มันแม่งมันไม่ได้ easy เลยนะ กว่าผมจะเสกคาถามาตีมันแต่ละทีได้นี่คือโคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยสุดๆไปเลยอ่ะจะบอกให้เรามาลองอาวุธใหม่กันหน่อยดีกว่านะชื่อว่า pumpkin อะไรนะ pumpkin อะไรนะลืมมันชื่อว่า pumpkin launcher นะครับโอเค ไหนผมลองหยิบขึ้นมาแล้วแล้วลองยิงดู เฮ้ย โอเค มันเป็น <laughs> มันยิง <laughs> ยิง pumpkin ออกมาเป็นลูกกลมๆเล็กๆใส่แบบแตงโม <laughs> ปืนก็ถามว่าดีไหมนะคุ้มไหมนะปืนนี้เนี่ย คุ้มไหมกับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยไม่คุ้มเลยฮัลโหล Melon Playground ทำไมทำอย่างนี้เอาของที่มันดีกว่านี้ได้ไหมที่มันดูเท่กว่านี้หน่อยไม่ได้หรอแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเราได้ปืนนะ ดีแล้วนะดีกว่าที่แม่งไม่ได้อะไรเลยนะแถมเราได้ achievement Pumpkin Slayer ด้วยนะไอ้ปืนนี้มันยิงยานพาหนะเข้าไว้เนี่ยเดี๋ยวลองดูสิ ไม่เข้าเลยฮัลโหล Melon Playground ทำไมนายถึงกีปืนนี้มาให้ข้าทำไมไม่ให้ปืนที่มันดีกว่านี้หน่อยที่มันแบบมีแสงเลเซอร์แบบอลังการแบบมีแฟนตาซีหน่อยอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ได้หรอ ทำไมต้องให้แค่ปืนทำไมต้องให้แค่ปืนอะไรที่มันยิงลูก pumpkin ออกมาอย่างเงี้ยแต่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเคผมดูถูกมันเกินไป เมื่อกี้ผมเห็นเศษซากเครื่องบินกระจุยนะครับนี่เลย ยิงไปอีกรอบ โอเค ถามว่ามันสามารถทำลายได้นะโอเคถ้าแต่ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะกดค้างจนนิ้วล็อกอะผมบอกเลยนะ <laughs> ได้ใช้ปืนนี้ยิงอะแต่ก็นะมันเป็นฮาโลวีนนะเขาให้ปืนอะไรที่มันเกี่ยวกับ pumpkin มาก็ถูกของเขาแหละนะ Melon Playground นะโอเคผมจะลองเอามายิงหุ่นยนต์ดูนะครับผมว่ามันจะเข้าไหมนะยิงไปเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกว่าเข้าอ่ะฮัลโหล เดี๋ยวนะ หุ่น <laughs> ยนต์แพ้ pumpkin <laughs> หุ่นยนต์เราแพ้ pumpkin นะครับตอนนี้จบเลยเรียบร้อยยิงเข้าไปรัวๆเนี่ยซ้ำเฮ้ยเดี๋ยวรถถังมาไงวะฮัลโหล เอาปืนออกมาฮัลโหลรถถังโอเคดู <laughs> รถถังล้อหลุดด้วยโอเคเดี๋ยวลองเอายิงรถถังดูสิเฮ้ย เดี๋ยวผมชอบอ่ะโอ้ my god นี่ครับเป็นปืน pumpkin ที่สามารถยิงเข้ายานพาหนะได้ด้วยนะครับ <laughs> ยิงแล้วเบี้ยวเลยตอนนี้ <laughs> เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยปืนนี้ผมประเมินค่าพลังปืนนี้ต่ำเกินไปนะก็โอเคที่หลังเราจะไม่ดูถูกมันอีกแล้วนะ ที่หลังเราจะไม่ประเมินมันต่ำไปอีกแล้วนะโอเคนะขอบใจ Melon Playground ตอนนี้แหละคุ้มแล้วนะที่เราไปปราบบอสมานะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ